ขอนอบนอมแด่คุณประสีรตะนะไตรขอนออมรมสก,การองบรมธาตุอิงหังที่เคารพที่ศักดิ์สิทธิ์ขู่บ้านขู่เมืองของสาวสวนสเกตกกคืออง์สาวล้อมขอแสดงความเคารพและถืออาจารย์สีทนสยางสองศ์ ขณะกรรมธิการเผยแผ่สินธรรมและอารมกรรมฐานชุนกลางอภิสอหน้อมไหวอา่าขานเจ้า,าณคณะนครนะขณะอภิสแขวงคณะอภิสนครคณะเจริคตุด,ดงหรือว่าเจริคตามห้อยธรรมกรรมาฐานอ่าที่มาแต่ชุนกลางซึ่งนำดยพระอาจารย์แซมก็จะเริ่รพรมายังคณะ จเจริญพรท่านนางยมมาลาโสรังกูลเนาะต่างหนากมศาส,สนาศูนกลางในลอาสังสาสนะครับเจริญพรคุณแม่ข้าวไมา่ชีขณะญาติยาโยมทั้งหลายที่เขามาหวมพิธีอาอดโครงการเดินจริกตามห้อยถ้ำกรรมฐา,า,า,านในครั้งนี้ญาติท่านได้ยินอา,อาจารย์ เพิ่นกลเก่าวถึงจุดประสงค์ของโครงการในกระสรุปผลงานการเคลื่อนไหวของคณะที่ลงมาทุด,ดงตั้งแต่เริ่มมาจากพระธาตุหลวงวิ่งจันทร์สู่พระธาตุอีกห้างแขวง,งสนิขตซึ่งหนึ่งในจุดตีพแนร์ภักกคือสำนักสงทายพรของยฐาน ที่บ้นซีวไล่มึงชัยบุรีนึงแต่วันที่เสาเปดวันที่สามสิบเอ็ดเ่เดือนมื่ก่อนซึ่งกะเป็นที่ประทับใจเนาะแล้วก็โดยความู้สึกส่วนตัวย่าทานคือรู้สึกหมักพอใจในการปฏิบัติธุดงขวัตว่าภาษาเก่าเลยคนว่ามาตตุธรรมไมุ้ทธเจ้าจากักเทอาีพระองค์หละทุดง ธุดงขวดัดเป็นบาลีมัตเะได้อะไรมนันเรื่องแปลกประหลาดโอ้ยผู้น้ำคนผู้ชักไงอย่างนี้บอกว่าหนาชุนกลางออต้องไปเปลี่ยนซื่อเปลี่ยนน้ำดอกฝืนพระเอิรมัตเะได้ธุดงธุดงคะบาลีแปลว่าคัดเกา่าขูดเกากิเลสเนี่ยอย่างดังที่บอาความประสงค์ของคนแบาเพื่อ,อน่าปฏิบัติทางอริยปภินี ที่พ่นผือพระปฏิบัติสืบมาสมัยพุทธกาลกันยกตัวอย่างผูธิเลิศทั้งทุดงข้าวัดก็คือพระมหาเสสปเทระเจ้าก็มีมาแต่ใดนะทูดงบแมเณรวินัยทุดงเป็นขอวัดเพือพ่อปฏิบัติขัดเก่ากิเลสเป็นผูม,มักหน่อยสันโดษน,นะฝึกผลความอดทนตัวอย่างคือการจริก,การเดินเนี่ยอ่าที่ยิ่งในทุดงสิบสามบ่มีสมท่านการเดินนะบ่มีจะขอ บุมีข้าพเจ้าขอสมทานการอย่างเป็นวัดยางเพื่อไปสแสวงหาทีวิเวกหาทีสงังในการประพินสมณธรรมเนี่ยมันสำคัญอยู่ในสิบสามข้อเลยเนาะอ่านุงผาบางสกุลเป็นวัดถึงใส่ผาอ่าไตรจีวนเป็นวัดเห็นไนะนางส,อสาอัสานะเดียวเป็นวัดเหงสินะสันในบาทเป็นวัดเดินตามแถวเป็นมินตรบาทตามแถวเป็นวัดอยู่ป่าชาเป็นวัดอยู่หงอไม้อยู่กลางแจ้งเป็นวัด อยู่ในเสน,สนาสนัตจะจัดหายป็นวัดเรานี่เป็นตนะะ้นนะฮะนั่นมันไม่แต่เรื่องการมักหน่อยสันมักหน่อยสันโดดแม่ไม่เป็นเป็นคัเนดเก่าโบโบอมีอันใดพิษต,ตนนัวแนวทางนโยุบายของผักของหลักบ,บริวารเรื่องการบานการเมืองอันนี้ขั้นมี้อันใก็ยังห้ทั้งชุนกลางพนและท้องถิ่นทั้งเจหน้าที่ไฟสงกดีทั้งไปบนเมืองซี่แจงพันข้าใจปัญยังบขอใจวา่นอัศตื่น ไม่อย่างยังหลายเถอะมื่เดินขบวนมาปุ๊สิว่าให้เพิ่นเข้าใจเข้าใจความมุ่งหมายเข้าใจสิ่งที่มันดีงามว่าเพิ่นเหตุอันใดแน่ในสุดวงศ์สิบสามขอนะไปชี้แจงให้เพิ่นเข้าใจเนื้อท่านนี่อยู่สวรรค์นี่ด้านหน้าเมื้อทานตะกี้กับพวกแนวราศงสารนี่จนไปเทียงกั็จนหงการสมัยบุกเบิกใหม่ๆนะพธท่านนี่เป็น ผูหมโพใหญ่โบรัณงอนเอาคอยน้ำแก่ไปหอดคาดอยู่ท้องทินได้น้ำลงไปนะนี่อาจารย์แกอุดรเลยห้องเจา้าคณะแข่งคณะกรรมการเผยแผ่สินธรรมต่อเป็นพระใหม่อยู่บ้านขอกำแพงเถ่าเ้ยมรสุมใหญ่เลยนะครับบนสนามหกเลยนะนะเอาให้ตำรวจไปกวดในตะกี้นะี่มองเห็นขนา้ามบดอืมในออกแตกเมื่อเขาหย่าน ไปกวดแปประชาชนนะตอนนั้นแต่เขาก็เฮ็ดไปหมดหอยบมดเสือว่าเขาเฮ็ดดีแล้วเขาเฮ็ดถึกทำถึกวินัยเขาบดไอตัวต่านนี่เท่าของผักของหลาดก็เฮ็ดไปจากหนึ่งศูนย์สองศูนย์จนถึงสวรรค์เขตถึงหาสิบศูนย์เดินทุดงกับสวรรค์นี่เดินก่อนมูเดินในแขวงก่อนสมัยอาจารย์สมพงษ์เดินต่อมาอาจารย์นิกรต่อมาอาจารย์สมควรอะไรอย่านทานก็เดินด้วยกันหอวงพี่ซื่อก็เดิน ให้โซนักเขตนเี่เดินได้ได้วยคนนะขั้นทางอื่นเดินได้มาสวรรค์ขนเอาใจให้โดน <c oughs> นะอันนี้อันนี้คือมัน,ม,น,ม,นมันมันไม่ได้เขาไม่ได้ไปเหตุผดนะแต่ขั้นมันบวถือนะอตัวอย่างจุดอ่อนเนาะเมือจันทร์แซมบอกนะอ่ามันมีปัญหาอ่าที่บวชโสดคลองอะไรคกับมาศึกษาอบรม์มาบอกเก่าตักเตือนกันมาปปรุงแก่ไขในส่วนนั้นแต่เขาเบอ่งเอาจุดใหญ่คือทูดงสิบสามขอนะ แสิ่งสำคัญก็คือเขาได้ปฏิบัติคัดเก่ากิเลสเลยก็ลงไปเผยแผ่ศีลธรรมตัวนี้ขักมันเข่าถึงญาาิโยมแต่ละบ้านโดยเฉพาะท้องทิ่นเด้ออันนี้เขายัางยงย่างตามทางใหญ่ครับนะแปลว่าศาสนาก็ยังยังเจริญอยู่ตามทางมานี่ทางที่สิบสามขั้นพวกทานเขาไปบ้านนอกชายแดนที่บุมียาคูนะอุย้ยเหมือนนำฟ้านำฝ,ฝนไปหยาดให้ขาเจ้า ขาเจ้าดีอกดีใจเออมาฟังเทศฟังธรรมเต็มวัดนะวัดห่างหรือย,ยังพออยู่ผู้เดียวมง,งม,มงเงียงกเงียบหมดสะเห็นพระมาหลายายโอ้ขาเจ้าดีใจลงมาฟังเทศคูคืนกูคืนคือทางไปเมืองไปทางเมืองชนเมืงองปักสงคอนี่นะบ้านนอกบา้านมันบม่มีม่อคู่หรือมีเยอคู่หน่อยนะวัดป่าวัานยังมันห่างไปปรากฏอยู่ไม่ออกมาฟังเทศเต็มหัวใจกลางคืน สามสี smile, cing, ên, like watch, ่ลอยบางบาทนะมือสามังกตักบาทคือฟังบุญใหญ่ก็จะมานี่ในตัวอย่างสินะครับฟังเทศออยู่ขึ้นสองขึ้นไปอมาฟังเทศคูขึ้นถึงผู้เล็กเด็กหน่อยนี่มันดีใช่ไหมเพิ่ได้เข่าถึงวิธีชีวิตของญาาิโยมแท้แได้เห็นปัญหาแต้ท้องถินนั่นด้วยเหมือนกว่าเฮงเฮงเข้าไปโผล่ก็เจ้าเธอหนึ่งก็ยังดีนะเหมือนซะท้าหยาเหี่ยวจะถ่านว่าเลย มันเฮี่ยวอยู่หันบมนะนนม่มีน้ำผ่านน้ำฝนมาโอ้ยไม่อยาใส่กระซื้นคือแนนะ่เห็นพระธุดงค์มานะอันนี้นี่มันดีเลยได้สมานานจะทัศนังได้เห็นสมณะก็เป็นมงคลบางคนมาห้องมาหา้โอ้ยแต่กเกิดมาบ่เคยเห็นอยู่เยี่ยงตอนข้นอยออกจากทาหลวงใหม่ๆหม่ก็มีไม่ออกหนึ่งแล่นมามาหา้ดีใจบ่เคยเห็นนะเวลานในการัทธาอุปธรรมปัญหาหรือว่า มาหลับมาตอนมาบริจาคอันนี้ซีมนมันจ่อกันพกโ,โ,โพลเพราะมเฮาเดือนตัวเดือนเนาะถ่ายหัวเดือนถ่ายเดือนเออที่ทิมนั่นมาทิมยูท่านยังทานไปนี่ชีพิกษกดพิ่งอยู่ได้พดอบริขออนุญาตแงทานบ่มีหนังสือก็เลยรายงานปากเป่าวันที่11เดือนอ่าธัานวาเ โทษไปหาอาจารย์จิทุนสีมาเดินทูลงเด้อว่าฉันมัดมีหนังสือเลยรายงานปากเป่าเอาันนี้แล้วเป็นก็จำบยอมด้วยด้วยดยอะไรเงินหัวหนาวออกก็ดีใจเลยนักพลวัลโมธนาดำอ้ไปใ่ทางก็ไปเดินให้มือเดียวโมได้เบิกทางนะเนี่ยติดตามตลอดไปหอวใช้หอวใช้มีปัญหายังให้โทรมา เคียบบุหรีหรือบุหรรือขไรนี้แต่ว่ากระทมาบอกกับวไม่มีปัญหาจากบอนดอกในในในอยูย่ยคู่บอนแต่กัปวัดใจกัยอ่พื้นที่หลบผลงานวันนี้เงาท่านติดบวกนะไอ้พวกผู้นด้ถ้านข็บุคคลสิลป์บานนั่นเดก็มาสรุปไปฟังนะนะประมาณหาลอยกว่าหาห้อยกา้าน แล้วก็บลบนะครับลบรายจ่ายต่างๆออกไปก็เลย่องสามร้อยกว่าล้านบุกคิดจงส่นเลยเราบุกคิดว่าเสียเ,ยเงินขึ้นจากเดิมเขาไปตามนาทีเขามาโม่อันนี้โมเมนไปหาบินบาดมีบางเมื่อว่าว่าพ่อตุดงบินบาดสองโมงสองโมงสี่โมงยังบินบาดอยู่มันโมเมนบินบาดเขามาปนโมเมนไปขอโมเมนไปตั้งเป้าตั้งยังบอกให้มาใส,ส่บาตรตรมาเรื่องธรรมาชีวินบาดกินแรงโมเดิร์นไม่นัาน ย่างไปเลยเขามาลาดเองเขาลังคนเห็นแล้วก็แลนขึ้นขี่รถไปหาสื่อของไปลัดข้างหน้าอันนั้นชัดท่าเขาห้าบริบอกลวงหนาสานี่เพื่อนยังให้แจ้งลวงหนาได้ไปแขวงไปเมืองนั่นอันนี้บอกมิแต่บึงแผ้นบึงตามอ่า g ู e ก a p เมพต่าง,างแล้วก็จะหนีไปหันจากกิโลถ้ามพอออกไม่ออกแนะ่แต่เดินให้มันหอดเลยก็พราขอภากวัดเพื่อนะได็วัดบ้าน มีวัดป่าก็อยู่วัดป่าแต่เก่ไม่มีปัญหานั่นอันนี้เดี๋ยวมันเป็นสิ่งที่ดีงามเน,ะนาะในการเผยแผ่ศีลธรรมอืมในการปฏิบัติคัดเก,ก่ากิเลสของเฮาเนีย่ยก็คือจริกไปคืออาจารย์รรรพุรัวอาจารย์ถวิพิเกเวเนี่ยพระบุรีเจ้าทรงสอนมันถือนะดังนั้นอาจารย์ใหญ่พุรัวว่าสิไปทางผงสลีโอ้ยขักบรรยากาศธรรมชาติดีไรพังเนื้อนี่ แต่ว่าอย่าลืมแขวงเซลนักขีด้วยว่ามาถึงไหนสอนสวรรค์ก็เดินด้วยกันนะเออสนับสนุนเลยเรื่องคนเสวรรค์เสนอคนเลยเรื่องทา้งฝรั่งไต่คนเลยอือการลาเดินขึ้นแล้วเขาก็สาเดินลุ่มไต่คนแล้วไปอัตบูร์เออแปบนั่นอันนี้คือเอ่อมันเป็นสิ่งที่ดีงามเนาะอันนี้ก็ฝากทั้งศูนย์กลางบนในเข้าใจเด้อกรมศาสนาน่ะ ไปไ็แรงงานหัวนหนาเป็นรัฐมนตรีเป็นข้าใจอืมสางได้เดินายนะคั้นพิธีอันนี้ก็ดีน่นหนึ่งดีว่าเป็นทางการแต่ข็น้อยกว่าขั้นทางการเกินกับบริเดเรื่องือกันเข้าใจบะเอา้าสมมุติว่าอันนี้ตอนมาได้ทําพิธีเปิดบะบ่เนนะาะบ่ได้ทาเดินมาธรรมดาบัสิปิตเพิ่มมีพิธี กาสมุรพิธีสิเดินปีนากระเปิดกรไปเชิญเจ้าเชิญนายม,มาหยุ่งกันอีกแล้วสิบุญย่างนะพราธุดงเ์พนปุณณาว่าเป็นทางการไพมีความไผมีศรัทธาไพามีจตนาทีจ่จะหักษาคัดเกาเลก้วกสมทานเอาตามเงินไขาตามสถานที่ที่เหมาะสมมันบเหมากกับบเอาขอนั่นผมบอไม่มีนายยังไงบนบ่ได้ปรบอาบ,าบามันบอก มาน,นอนอยู่กลางเดินทาอิงห้างป่ะข้าพเจ mm ้าขอสมทานอยู่ป่าชาเป็นวัดขี่ตัวจะของเนดิเห็นบอกอ่าไอ้น่ะมันมุมีป่าซาผมจะอธิษฐานเขาก็บอก่เอาขอนน่นไหมวะไอ้หนังตัวอย่างสินะอืมไปนอนกลางแจ้งพอข้าพเจ้าขอสมทานผู้อยู่ป่าเป็นวัดพอเอาป่าไดนอยู่กลางแจ้งตัวอย่างเขาบก็่เอกาขอนน่นนะถึงสมทานกับบริปฏิบัติมันบเมนอย่างสถานที่มันม am, ันเหมาะสม แล้วนะก็อีตามเหตุตามปัจจัยะแต่มันดีงามัมน,อนอย่ขนาดอย่างว่าสาธุสื่นโซมณมุธนานำสวรรค์นในเดินอยู่เขาเจ้าจเดินเป็นกลุ่มน่อยๆนี่ก็ไปอีกแล้วนี่ผู้โฮงก็ะซิบกว่าองค์ขาเจ้าจก็าขึ้นแล้วอยู่เมืองถาปังทองก็จะก็ไปแล้วนอยู่ทึงผู้นั้ถือมีไปเลยบุเรมีพรไประคัมม์นะหลวงมีชั้นเองอยู่เออปากกระ,กะปอ๋องพอออกแบบเขาสารขืนไปน้ำน,น,นั่นนั่นทุดง หรืนะแต่เข้าไปส่วข้าวหรือเข้าไปเป็นจุดก็ได้เนาะขี่รถไปเลยไปหาทีวีเวกก็เป,ป็นน,ปออนั่นัก็ได้คือกันสมมุติหนึ่งสิไปทำนี่ผู้นี่ไปหาพวกออกบ้านนั่นเขาพาไปบนทีวีเวกอยู่มันสังัดการวินทบาทวอลลัมบาก,การคุ่ชั้นกับพ่ออยู่พ่อได้กับปฏิบัติอยู่จังคอยเคลื่อนไปมองใหม่เสพสื่อนศนะสงัดอันเฮงเฮงซะก่อน ส่วนขี่รถโบพิษทุดงก็นะโบพิษเลยเนี่ยยางก็ได้แต่ว่ายางดีกว่ามันได้ฝึกตัวเองนะเพราะคือว่ามาเนี่ยมันโบได้มีขออธิษฐานยางเข้าใจหรือจึงเสิร์ฟใเพิ่มเหาเห็นมเพิ่มไปเลยมิเตว่าทุดงต้องยางที่จริงโบได้มีข้อนี้เนาะจึงเสิร์ฟยางก็ได้เนาะแต่ว่าอาจารย์พันผ้าเห็นในถือก็ยันคือเพิ่มโบฟาของยางนะ คือไปปฏิบัติสกรสองคืนสามคืนคอยค่อยเคลื่อนไปตีทําเวลาเี่ปุ้ยมันเหมือ่อยสามสามสิบกิโลตื่นในตีหาไปอีกหลยนะไปหอดมันโอ้ยมันบไ,ได้ต่วนหน้าไม่แต่พาว,วาน,นนอดเนี่ยมันเหมือ่อยนะเคยไปแหละเดินจากสาระบุรีเอเมนจากเชียงใหม่มาหอดสาระบุรีว่จ็ดหลกว่ากิโลนะ นนั่เดือนปลายอย่างบัดสีฮอดเบิดเวลาเท่าไรฝ่ายบอกสามสิบหลักก็มีบางมือสามสิบปลายจะได้เงี้ยไฟฉายอย่างาตัวไปหอดอาจารย์ใหญ่หัวหน้าบางโอ้ยมาหอดกระตั้งใจทำความเพียรหน่อยเบิ่งพระนางสมาธิองค์ใดก็มิดมันเมื่อยจะตอดเงาเอออะไรมันเมื่อยมันโทเวทนามันกะอะไรในพักบ้านในพักผ่อน ้ายก็ตื่นสา่มากไปไปเดินไปชั้นบ้านทั้งหนาบุ่นต้องเติดเกาลักสิฟลัก็ได้ชัช้นอ่าในอะไรกาการทรมานแต่ว่าเฮาบทเรียนที่เฮาผ่านไปได้ที่เฮาได้ผ่านความลําบากไปได้ตัวนี้มันสนใจเฮาได้หลายเพราะาไปเจออุปสรรคฝนออกฝนห้ามแดดออกยางไกซัํานีบวยากแล้วปีนผู้ซํานีบวยา เออนะในสัตว์จึงข้อซือสมนุโมทนานั้ำขณะคูบายอาจารย์ที่พเผนพากันมาหรือว่ามะเอาบุญให้พิจญาติธรรมหรือว่าเ่าซ้อนนาเขตได้ตนได้หับไหนเป็นสายแห่งบุญเนาะไปทางอื่นบรไษัมาสวรรค์ไปทาอื่นบรุาาิมาสวรรค์เสียเดินถ่วถั่วแข้งสวรรค์นะ ยินดีสิเรนบอกว่าหน้าก็มัธิการคนน,นี้หลยนี่ยแก่กันนี่ก็เท็โปรแกรมไฮโลดแะ่หนีไปหันแต่หันไปหันแจ้งไปก่อนนะคือสิบวิญญาณเขาเดี <c oughs> แต่เขาโมระเอะกันยากกันเนาะไม่คว่ำพนนะไะแจ้งไปกรณีขึ้นกันนะแจ้งไปแะดีอืมแต่ว่าเศร้าพูนห้องโแราณนาใจเราถ้าในห็นผ้าเห็นเจ้ากับส่วนใหญ่กัก็ต้นหรับอะไรนะอืมอันนี้ก็ คณะแสดงความชื่นชมอนุมโมทนานะครับขอบุญขอบคุณนำผมให้ครูบาอาจารย์ที่สุนกลางเป็นให้เกียรติมากนะให้โอกาสที่จะได้ปฏิบัตินาทีอันนี้ในใน,ในการทดงขวัญนี้ดรือจริกตามห้อยทำกระดังกล่าวมานี้ให้ขยายกว้างขวางออก่นว่างผลให้ความหวงังก็มีความวาหวังและปัจิุสุกอยู่ส่งเสริมในขันต่อไปให้ผู้อำนวยความสะดวกให้ในการเห็นหนังสือ อาสีห่างเป็นแบบเป็นสบับเป็นฟรฟมมาไหก็ได้เสดสปฏิกริย์นนไลกลเสนอไว้นะในกระไวยมันถับอนกันอันนี้ยิงคออำนาจคุณพระพุทรพระรรมพระสงค์และบุญกุศลใดที่เขาได้สังสงอุรมไว้จงปก,ปกป้องคุ้มครองอให้คณะครูบาอาจารย์ในงานโยมทั้งหลายให้ประจากด์ถศกโรกไครไข้ขเจ็บประจากกิยึดอันเป็นอกุศล ขอเจริญงองามไพบูลีภูนสุขในชีวิตของตนของตนจเจริญในอริยยะธรรมยิงย่งยิง่งขึ้นไปจนตับเท่าถึงความปนทุกข์คือพระนิพพานขุนเทิอสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ